ค่ะในวันแม่ในปีนี้นะคะยายรุนนะคะ ก็ ขอขอบใจนะคะน้องๆลูกๆหลานๆทุกคน นะ ที่ มีใจคิดถึงแล้วก็ โอนเงินมาบอกว่าให้ไปทานข้าวนะ ให้ไปทำบุญนะโอเคนะคะขอบคุณมากที่จริงนั้นยายบอกว่า เงินนั้น ก็ขอให้พากันเก็บไว้ใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ ส่วนยายนั้นก็ขอแค่ ให้ทุกคนเป็นคนดี รักกัน ไม่ทิ้งกันนะคะไม่ญาติพี่น้องให้ดูแลกันไป นะคะแค่นี้ก็สุขใจแล้วแต่ว่าลูกหลานบอกว่าไม่เป็นไรหรอกน้องนุ่งก็เหมือนกันนะคะที่โอนเงินมาให้เอาเงินมาให้ ซื้อของกินของอะไรมาฝากนะคะ ก็บอกว่า นานๆทีไม่ได้ให้ประจำหรอกเอาเลย ป้าก็ พี่ก็นะคะ รับไว้นะคะพี่ก็จะรับไว้ แล้วก็เงินส่วนที่รับไว้นี้ก็จะ ทำบุญบ้างนะคะมีโอกาสที่เขาทำบุญที่ไหนก็จะไปทำบุญร่วมนะคะก็ ขอใช้เงินส่วนที่น้องๆหลานๆ นะคะ ส่งมาให้ ใช้จ่ายนะคะก็จะนำไปร่วมทำบุญกับของตัวเองด้วย นะคะขอขอบใจน้องๆทุกคนนะคะที่ยังรักยังคิดถึง แล้วก็ หลานสาวด้วยนะคะหลานสาวด้วยที่ไปทำงานอยู่ที่ชลบุรีนะคะคิดถึงมากนะคะคนนี้ก็คิดถึงมาก เป็นคนที่เราดูแลมาตลอดตั้งแต่เล็กจนโตเลยนะคะ แล้วคนนี้ลูกสาวนะคะอยู่ออสเตรเลียนะคะก็โทรมาอวยพรแม่ และก็มา คุยกับ ญาติๆด้วยนะคะยังคิดถึงขอให้ลูกสาวแม่ตลอดปลอดภัยจากโควิดแล้วก็ทุกคน นะคะ ปลอดภัยจากโรคโควิด ปลอดเชื้อนะคะอย่าให้มันเข้ามาใกล้ รวมทั้งคนทั่วไปนะคะรวมทั้ง คนทั่วไปทั้งมวลเลยนะคะ แล้วนี่คือ ส่วนที่พวกเรานำมาให้ อยู่ในจานนี้ทั้งหมดเลยเรารวมใจอยู่ที่จานนะลูกมีอะไรที่จะ ไปร่วมทำบุญเพื่อส่งเสริมทุกคน ก็ ขอขอบคุณขอขอบใจทุกคนนะคะ รักและคิดถึงทุกคนมากจากแม่อรุณนะคะ คิดถึงมากคิดถึงทุกคนเลย ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุขตลอดไปค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ